สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูการจะมาสอนเด็กๆเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นกล้วย ให้เด็กๆนะคะ พูดตามคุณครู เราไปรู้จักคำแรกกันเลยค่ะ ไปกันเลย T R U N K อ่านว่า trunk แปลว่า ลำต้นค่ะ คำที่สองนะคะ R O O T อ่านว่า root แปลว่า ราก คำที่สาม F L O W E R อ่านว่า flower แปลว่า ดอก คำที่สี่ F R U I T อ่านว่า fruit แปลว่าผล คำที่ห้า L E A F อ่านว่า leaf แปลว่าใบ เด็กๆเก่งมากค่ะ